ทำนายดวงชะตาดาวพฤหัสบดีพักองศา ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวใหญ่ที่ให้คุณงามความดีกับดวงชะตา โดยมีคำกรกล่าวไว้ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส ดังนั้นดาวพฤหัสบดีจึงหมายถึงการศึกษาความรู้ปัญญาศีลธรรม กฎหมาย การแพทย์ คุณงามความดีต่างๆ ปัจจุบันดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งราศีเมษ ถือเป็นตำแหน่งราชาโชคไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีคำกรทางโหราศาสตร์ที่กล่าวไว้เกี่ยวข้องกับตำแหน่งราชาโชคว่า ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า ส่งอำนาจ ราชศักดิ์ดุจเสนา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง ซึ่งถือว่าตำแหน่งราชาโชคนี้ ถือเป็นตำแหน่งที่ดีต่อดวงโลกและดวงเมือง ส่งผลในเรื่องของโชคลาภสิ่งที่ได้มาโดยง่าย อย่างไรก็ตามในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดีจะโคจรพักองศา หมายถึงเดินช้าลงจนดูเหมือนว่าจะเดินถอยหลัง ในตำแหน่งราศีเมษเป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยสามสิบสอง วัน โดยดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลัง หมายถึงสิ่งที่เคยคืบหน้าก้าวหน้าอยู่ จะชะลอตัวลง หมายถึงการกลับไปทบทวนเรื่องเก่าๆ ดังนั้นในเรื่องของการเรียนการศึกษา นักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่ทำงานวิชาการงานวิจัยต่างๆ จะได้รับผลกระทบจากการที่ดาวพฤหัสบดีพักองศานั่นคือ การเรียนการศึกษาจะไม่ค่อยก้าวหน้า นักเรียนเรียนแล้วไม่รู้เรื่องไม่เข้าหัว ผู้ที่รอคอยข่าวเกี่ยวข้องกับการสอบเข้าศึกษาต่ออาจมีความล่าช้าออกไป หรือมีการทบทวนผลการสอบ หรือผลที่ได้รับไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ในส่วนของข้อกฎหมายการพิจารณาคดีความต่างๆ มีโอกาสที่จะมีการเลื่อนตัดสินคดี มีการร้องอุทธรณ์ให้มีการพิจารณาผลคดีใหม่ หรือผลการตัดสินคดีความมีความล่าช้าออกไป ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ข้อควรที่เราต้องระวังอีกอย่างหนึ่ง เมื่อดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเรื่องของการแพทย์ การรักษาโรคและสุขภาพนั้น เดินพักองศา หมายถึงผู้ป่วยผู้ที่มีโรคเก่า ผู้สูงอายุที่เคยมีโรคต้องระวังเรื่องของโรคเก่ากำเริบ และต้องระวังในเรื่องของการวินิจฉัยโรคที่ผิดโรคหรือผิดพลาด หรือกระบวนการรักษาทางการแพทย์ที่เคยทำอยู่อาจไม่ได้ผล ซึ่งการที่ดาวพฤหัสบดีพักนี้ย่อมส่งผลกับทุกลัคนาราศีแตกต่างกันไป โดยผลของการที่ดาวพฤหัสบดีพักองศานี้มีผลต่อลัคนาแต่ละลัคนาแตกต่างกันไปดังนี้ ทำนายดวงชะตาหลังดาวพฤหัสบดีพักองศาชาวลัคนาราศีตุล ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีตุล ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดีจะเดินพักองศาเป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยสามสิบสอง วัน ดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนภพสหัชชะหมายถึงสังคม เพื่อนฝูง ญาติ รวมไปถึงเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การเดินทางระยะใกล้ๆ และยังคงหมายถึงภพอริ หมายถึงศัตรูอุปสรรคปัญหาของคนลัคนาราศีตุลด้วย ปัจจุบันดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งราศีเมษ ถือเป็นภพปัตตนิเล็งดวงชะตาคนลัคนาราศีตุล ตำแหน่งปัตตนินี้หมายถึงเรื่องของคู่รักคู่ครองหุ้นส่วนของคนลัคนาราศีตุล ดังนั้นถือได้ว่าดาวพฤหัสบดีถือว่าให้คุณกับดวงชะตา ทำให้คนลัคนาราศีตุลดวงดี จากเดิมที่เคยดวงตกมาก่อน สำหรับคนลัคนาราศีตุลที่เคยมีปัญหาในเรื่องของอุปสรรค ความขัดแย้ง และมีศัตรูมาก ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ ดาวพฤหัสบดีจะให้คุณกับดวงชะตาทำให้ผู้ใหญ่เจ้านาย มาให้การคุ้มครอง ส่วนใครที่มีการทะเลาะกับเพื่อนหรือญาติ หรือการที่เคยอยู่ในสังคมที่ไม่เป็นมิตร สิ่งเหล่านี้จะหายไป สถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลาย ตัวอย่างเช่นอาจมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน มีการโยกย้ายงานทำให้เจอเจ้านายใหม่ที่เป็นคนที่ให้การสนับสนุนกับคนลัคนาราศีตุล รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสังคม เพื่อนร่วมงาน เพื่อนหรือญาติ ที่เคยมีปัญหา ศัตรูจะกลับมาหันกลับมาเป็นมิตร อีกทั้งในเรื่องของการที่ดาวพฤหัสบดีเล็งดวงชะตา ยังหมายถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีตุลนั้นจะโดดเด่นมากที่สุดในรอบ สิบสอง ปี ดังนั้นคนโสดจึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ที่ถูกใจ และเนื้อคู่ของคุณน่าจะมาจากการแนะนำของเพื่อน ญาติ หรือคนใกล้ตัว หรืออาจได้พบจากการไปเข้าสังคมสมาคมกับคนที่มีความสนใจคล้ายๆกัน และมีโอกาสตกลงคบกันได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องแสวงหา จะมาก็มาเองตามตำแหน่งราชาโชคของดาวพฤหัสบดี ส่วนคนที่มีคนรักอยู่แล้วและคบหากันอยู่แล้ว ความรักความสัมพันธ์จะกลับมาดีขึ้น ชีวิตรักจะสดใสและราบรื่นดี คนลัคนาราศีตุลจะได้รับการสนับสนุนจากหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงาน มีโอกาสมีข่าวดีในเรื่องของการเจรจาตกลงได้ลงตัว การเข้าไปอยู่ในสังคมที่ดี มีโอกาสได้คบหาผู้ใหญ่คนดีมีความรู้ หรือได้คบนักปราชญ์นักวิชาการ มีโอกาสในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวในระยะใกล้ๆ พอหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ดาวพฤหัสบดีจะเดินพักองศา หมายถึงการที่ดาวพฤหัสบดีเดินช้าลงเหมือนหยุดนิ่ง หรือเหมือนเดินถอยหลัง ทำให้เรื่องราวดีๆที่คนลัคนาราศีตุลเคยได้รับจากดาวพฤหัสบดีจะล่าช้าหยุด หรือมีการทบทวนต้องรอคอย สำหรับคนลัคนาราศีตุลคุณงามความดีที่เคยได้รับจากดาวพฤหัสบดีอาจลดลง เช่นในเรื่องการติดต่อธุรกิจ การทำสัญญากับหุ้นส่วน จากการที่เคยมีความคืบหน้าในการเจรจาหรือตกลงทางธุรกิจเอาไว้ เกือบจะประสบความสำเร็จแล้ว อาจมีการกลับมาทบทวนเงื่อนไขข้อตกลงกับหุ้นส่วนหรือผู้ร่วมลงทุนใหม่อีกครั้ง ในส่วนของความรัก ในระยะเวลาที่ดาวพฤหัสบดีพักองศาจะเป็นช่วงเวลาที่คนลัคนาราศีตุลนั้น ได้กลับไปอยู่ในสังคมเดิมๆ ได้ไปเจอเพื่อนเก่า หรือบางคนได้เจอคนรักเก่า ส่วนคนที่เพิ่งคบหาดูใจกัน มีโอกาสที่จะเป็นช่วงที่จังหวะที่จะลังเลจิตใจ อาจเป็นช่วงเวลาที่หยุดพักเรื่องของความสัมพันธ์เพื่อกลับมาทบทวนความคิด ก่อนที่จะเริ่มสานสัมพันธ์ต่อ โดยสรุปการที่ดาวพฤหัสบดีพักองศาสำหรับคนลัคนาราศีตุล ชีวิตและสังคมรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง ความรักจะเริ่มไม่คืบหน้าเหมือนเคย ใครมีแผนการเดินทางระยะใกล้ๆอาจถูกเลื่อนหรือยกเลิกไป ข้อตกลงข้อสัญญาใดๆไม่คืบหน้า หุ้นส่วนคนรักป่วยหรือไม่อยู่ในสถานะที่จะสนับสนุนคนลัคนาราศีตุลได้ชั่วคราว คนลัคนาราศีตุลอาจต้องรอคอยไปจนถึงหลังจากเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้ว เรื่องราวต่างๆในชีวิตของคนลัคนาราศีตุลจะเริ่มมีความก้าวหน้าขึ้น เนื่องจากดาวพฤหัสบดีกลับมาเดินหน้าเป็นปกติ